แม้คุณทักษิณ ชินวัตร จะทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณพจนี ณ ป้อมเพชร ซึ่งเป็นมารดาของคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ ซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกในครอบครัว และเขยของผู้วายชนม์ แต่การที่คุณทักษิณเคยต้องโทษในคดีอาญา มีคดีติดตัว และถูกจำคุกมาก่อน และให้บุตรสาวของคุณทักษิณ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นประมุขสูงสุดของฝ่ายบริหาร มาร่วมงานและทำหน้าที่อ่านหมายรับสั่ง อ่านประวัติ และกล่าวคำอาลัย ทั้งที่คุณทักษิณยังมีบุตรชายและบุตรสาวอีกสองคน ที่ยังสามารถทำหน้าที่นี้ได้ หากข้อเท็จจริงเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คุณทักษิณ จะมีภาพเหล่านี้ออกมาหรือไม่ และคุณไม่รู้สึกสะท้อนอะไรบางอย่างเลยเหรอครับ เช่น 1. สะท้อนบทบาทนายกรัฐมนตรีตัวจริงของประเทศไทย 2. สะท้อนนายกแพทองธาร ผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารราชการแผ่นดิน และ 3. สะท้อนถึงฐานะตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ที่ควรธำรงไว้ซึ่งเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และบารมี หรือคุณคิดเห็นอย่างไรครับ